อาคารหน้ารัฐสภาหรือว่าถนนเกียรติไกรเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยง
สวัสดีครับ
ครับเลี่ยงได้เลี่ยงเลย
เย็นนี้นะคือบริเวณด้านหน้านี้
มาดูบรรยากาศหน้า
จะมอเตอร์ไซค์
รัฐสภากันตอนนี้ครับ
ไปทางนู้น มา
พี่ครับ
ร่วม
พี่เชิญหน่อยได้ไหมครับเชิญหน่อยได้ไหมครับเชิญนิดเดียวได้ไหมเชิญหน่อยได้ไหม
ส่งกำลัง เชิญหน่อยเชิญหน่อย นิดนิด
มาผมมาสัมภาษณ์หน่อยมาเลย มาพี่มา
เอา เป็นเกียรติหน่อยเป็นเกียรติหน่อย เราอยู่หน้ารัฐสภาครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวพูดคุยนะครับกับ พี่ๆนะครับที่
มารอให้กำลังใจ
เข้ามารอให้กำลังใจนะครับกับนายพิธานะครับแล้วก็มาสนับสนุนนะครับการโหวต นายกรัฐมนตรีนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่หน้ารัฐสภาครับมาดูกันว่าเป็นอย่างไร
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เชิญครับ
สวัสดีครับ
บ้างนะ
สวัสดีครับพี่อ้าวมาขยับมา พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อส้ม
พี่ต้มนะมาจากไหนเอ่ย
เป็นคนชลบุรี
อยู่บางพลัดนี่เอง
สัมภาษณ์ไม่ไกลนะ
มาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
มาก่อนหน้านี้สักชั่วโมงได้
ชั่วโมงหนึ่งวันนี้มาทำอะไร
มาให้กำลังใจคุณพิธาค่ะ
อืม
ที่รักความยุติธรรมค่ะ
อืม
เห็นอะไรที่มียุติธรรมที่ทนไม่ได้หรอก
อืม
พี่คิดว่าพี่จะต้องเสียสละ อยู่แอร์เย็นๆเพื่อออกมาเรียกร้องเรียกความยุติธรรมให้คุณพิธาค่ะ
วันนี้ต้องหยุดงานเลยไหม
เป็นแม่บ้าน
อ๋อแม่บ้านนะก็ถือว่าตรงนี้นะตรงนี้ไหมเอาเลยตั้งแล้วตั้งเลย
เดียวลูก บ้าน
ต้องว่าน
ค่ะ
วันเลือกก็คือเลือกไม่ใช่มาอีก
เลือกก็เลือกส้มค่ะ
เลือกก็เลือกส้ม
นวดได้ด้วย ตอนนี้พี่ก็แดง100%ทุกวันนี้พี่ก็ยังรักทักษิณรักยิ่งรักนะคะ
อ่า
แต่มันจะเหมือนทะเลแต่พี่มาศรัทธา คุณธนาธรพี่ว่าเขาทำตรงไปตรงมาแล้วพี่ว่าเขาตั้งใจเสียสละ
เรามาดูบรรยากาศหน้ารัฐสภากันตอนนี้ครับ
คือชื่นชอบมาตั้งแต่อนาคตใหม่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะตั้งแต่คุณธนาธรแล้วค่ะพี่ว่าเขามีความจริงใจกับประชาชนเขาไม่คิดที่จะมากอบโกยผลประโยชน์ แล้วเขาพร้อมที่จะก้าวขาติดคุกเขากล้าที่จะพูดว่าเขามีเงินเป็นพันล้านแต่เขาพร้อมเข้าที่ติดคุกเขารู้เขาสามารถช่วยตัวเองได้ เขาอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมเพื่อ คนที่จนๆมา
คุณนะลูกนะ
พี่ว่าพี่ศรัทธาขนาดแล้วพี่ว่าพี่คิดไม่ผิด
ขออนุญาตถามตรงๆว่าจุดไหนที่ทำให้เรามีความชื่นชอบในตัวของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์
ก็แบบที่บอกมาชอบตั้งแต่แรกแล้วพอคุณพิธา
ชอบในตัวตนหรือว่าชอบในบริบทของการทำงานที่เราเห็น
ชอบในบริบทค่ะความหล่อไม่เกี่ยวกับพี่
อ่า
ความหล่อไม่เกี่ยวกับพี่เลย คุณพิธาเป็นคนน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสเก่งแต่พี่ชอบการกระทำพี่ไม่ได้ชอบความหล่อ
การทำงาน
ความหล่อคนอื่นหล่อกว่าเยอะแยะไป
ความคิดเห็นวันนี้ครับถือว่าเป็นการโหวต นายกรัฐมนตรีเป็นวันแรก ตัวพี่เองมองว่ามันจะ ผ่านไปอย่างด้วยดีไหมหรือว่าอาจจะติดขัดปัญหาอะไร
พี่บอกตรงๆนะพี่เซ็งกับบ้านเมืองเรา พี่ว่าความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน พี่ว่ามันบาดมากขึ้นมากขึ้นทำไมไม่ยอมรับเสียงประชาชนเมื่อประชาชนเลือกขนาดนี้แล้วยังมาบอกว่าแค่เสี้ยวเดียวไม่ได้ถือว่ามาก มันจะมาอ้างแบบด้านๆอย่างเงี้ยพี่รับไม่ได้หรอกพี่บอกตรงพี่เลยต้องออกมา ไม่พี่รับไม่ได้จริงๆไอ้ ความคิด ไอ้ต่ำตมแบบเนี้ย มันน่าเกลียด
คิดว่าจะโหวตผ่านไหม
บอกตรงๆนะ
มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
พี่ไม่มั่นใจ
คิดว่าไม่ผ่าน
พี่คิดอย่างนั้นนะเพราะว่า คนชั่วมันก็เยอะเอาอย่างนี้เลย
เอาและในหนึ่งพลังของพี่ถ้าวันนี้โหวตไม่ผ่านแล้วเราจะทำกันยังไง มีแนวทางแบบไหนยังไง
พี่ก็คงจะต้องออกมาเพื่อรวมตัวกันเรียกร้องความยุติธรรมให้กับ
ดูทิศทางของกลุ่มอื่นๆคนอื่นๆใช่ไหม
ใช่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 
ก็คือถ้าเกิดว่าต้องปักหลักชุมนุมกันก็อาจจะปักหลักชุมนุมด้วย
ปักแน่นอน 100%
ปักแน่นอนปักธงเลย
ใช่
ปักธงปักเสาปักหลักเลยใช่ไหม
ใช่แน่นอน
ถ้าจะอยู่ที่นี่เป็นเดือนล่ะ
ถ้าพี่อยู่ได้อยู่แล้วพี่ไป
เป็นแม่บ้านนะไม่ได้มีภาระ
ไม่มีภาระอะไรเสื้อแดงพี่ก็เสียสละมาเยอะมากไม่ได้เสียน้อย
ครับทำก็คือเราถือว่าเป็นประชาชนแต่เราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับประเทศไทย
ๆใช่
ขออนุญาตตรงๆครับ
พี่ก็รักประเทศไทย
เรื่องของมาตรา 112 เรามีความคิดเห็นยังไงในเมื่อสมมติว่าเดี๋ยวนิดเดียวนะ พรรคก้าวไกลวันนี้เป็นเรื่องของข้อพิพาทแน่นอนนะครับว่าวันนี้สวเองนะครับสสเองที่อยู่ในฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขา อาจจะนำเรื่องนี้มาเป็น
ประเด็น
ประเด็นเพื่อที่จะไม่โหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนตัวของพี่เองมีความคิดเห็นยังไง
พี่นะถ้าถามพี่นะพี่ว่าถ้าเขาจะปรับอะไรที่มันดีขึ้นว่าจูงเขาหากันมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะโลกมันล้ำหน้าไปแล้วเนาะ จะมาปักหลักอยู่เดิมๆพี่ก็ไม่เห็นด้วยนะแต่พี่รักเจ้านะไม่ใช่ไม่รักนะรักและเคารพโดยเฉพาะในหลวงร.9อะเนาะเราก็รักของเรามาตั้งแต่เกิดเนาะ ไม่ใช่ว่าจะไปล้มเจ้าเพียงแต่เราปรับเข้าหากัน
และถ้าเป็นการลดทอนอำนาจเข้าไปในสภาล่ะพี่จะมองยังไงล่ะพี่จะยังคงสนับสนุนก้าวไกลหรือนายพิธาต่อไปไหม
ลดทอนอำนาจ
ลดทอนอำนาจก็คือหมายถึงว่า เรื่องของคนที่จะมาจากต้องบอกว่าตรงๆนะครับว่าช่วงสมัยที่ผ่านๆมาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลที่ผ่านมาประชาชนคนเยาวชนคนรุ่นใหม่เราจะเห็นว่ามีการ ไม่เคารพและก็มีการจับจ้วงอยู่ตลอดเวลาเราอันนี้เราพูดเป็นกลางๆในแนวที่เราเห็นกันนะตรงนี้มีที่มีความคิดเห็นยังไงว่าพรรคก้าวไกลมีข้อเสนอในการปรับแก้ ในเรื่องของข้อกฎหมายในบทบัญญัติบทลงโทษ จากเดิมสมมุติว่า7 ปีให้ลดเหลือ3 ปีให้น้อยลง แต่มันอาจจะไปสวนทางกันว่าจะส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มเยาวชนหรือคนเนี่ยไปจับจ้วงสถาบันกษัตริย์ได้เพิ่มมากขึ้น
ที่ว่ามัน ไม่ได้ปรับกันง่ายๆนะน้องเราค่อยๆดูกันไปเนาะแต่พี่ก็ไม่ได้เห็นหน้าพี่ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะที่ก้าวร้าวเพราะเราก็โดนพ่อแม่สั่งสอนมา
ดูคือด้วยวัยวุฒิของเรา
ใช่ใช่เพราะพี่ก็สอนลูกพี่เป็นเด็กดี พี่ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะที่จะมาก้าวร้าวมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ก็ค่อยๆดูกันไป
แล้วถ้าสมมุติว่าวันนี้การที่สวกับสสเขาไม่ไว้ใจ ในประเด็นนี้เพื่อจะไม่ให้ก้าวไกลนำ มติข้อนี้เรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 แล้วเราจะมีข้อคิดเห็นแบบไหนยังไงเราจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบแบบไหนยังไง
พี่ว่าอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าเขาจะต้องทำไม่ดีว่าเขาจะต้องแก้ไขในสิ่งที่เลวร้ายควรจะต้องให้โอกาสเขาก่อนไหมเพราะเดี๋ยวถ้าไม่ดีทีหลังเราก็ค่อยเขี่ยเขาออกก็ได้ใช่ไหมควรจะให้โอกาสเขาก่อนใช่ไหมคะ
แต่มันเป็นเสียงข้างมากนะในรัฐสภา
ไม่รู้ว่า เสียงข้างมากของประชาชนได้ฟังมั้งอ่ะ
ตอนนี้เรา สัมภาษณ์
ทำไมอ่ะ
อีกหนึ่งเสียงผู้มาชุมนุมนะครับ
โดยยึดหลักประชาชนเป็นหลัก
ใช่
ทุกคนครับ
ใช่ไหม
ประชาชนก็เป็นเจ้าของแผ่นดินเหมือนกันนะก็ต้องให้เกียรติพวกเรามั่งไหม
แล้วถ้าอีกส่วนหนึ่งออกมาบอกว่า ส่วนที่เกินกว่า14ล้านเสียงเขาก็เป็นประชาชนคนไทยในอีกจำนวนมากกว่า14ล้านเสียงเป็นยังไง
ก็ให้เขาออกมาก่อนอย่ามุดหัวแต่อยู่ในบ้านแล้วได้แต่เห่าเห่า
อ่า
ไม่ได้ท้าทายนะ
ไม่ใช่เห่าเห่าอยู่แต่บ้านแล้วไม่ทำอะไร
อ่าอ่า
ไม่ใช่ดีแต่พูด ถ้าคุณจะอย่างนั้นคุณออกมาแสดงจุดยืนนี่ก็เห็นคุณอยู่หลบแต่อยู่ในบ้านเห็นกล้าจะมาพูดอะไรเลยเห็นด่าแต่ด่าในเฟซแลบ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 ออกมาแค่นั้นแหละ
ประเด็นของพรรคร่วมอันดับ2ครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ความคิดเห็นของพี่ การโหวตพิธา ควรจะโหวตสักกี่ครั้ง
ว่าถ้าแฟร์กันนะพรรคร่วมนะถ้ามีใจเป็นประชาธิปไตยจริงๆมันควรจะโหวตให้คุณพิธาผ่านตั้งแต่แรกอย่ามาต่อรองเล่นลิ้นเลยพี่บอกตรงที่รับไม่ได้ พี่จะมาเป็นส้มแท้ๆเพราะต่อรองเนี่ยที่ทุเรศ
จากแดงกลายมาเป็นส้มนะ
ให้มันส้ม 100% ไปเลย
อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่ารอบแรกไม่ผ่านรอบสองมีการเสนอ ชื่อแคนดิเดตนายก พรรคอันดับสองขึ้นมาพี่จะว่าอย่างไง
พี่ขอถึงรอบแรกก่อน เพราะยังไงพี่
วันนี้ให้จบสิ้นก่อนใช่ไหม
วันนี้จบสิ้นเราค่อยว่ากัน
แล้วก็ว่าไปตามเนื้อผ้าใช่ไหมโอเคขอบคุณนะครับนี่คือความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ จ้า
ขอบคุณมากพี่
ของ
ครับขอบคุณครับ
พูดตอบได้ดีมากพูดคุยได้ดีมากขอบคุณครับ
ค่ะ
ประชาชนนะครับที่ คอยสนับสนุนนะครับ พรรคก้าวไกลแล้วก็ต้องการให้นายพิธาลิ้มเจริญ
ลุงอยากจะพูดอะไรสักอย่าง
ได้ครับ
รัตน์นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ต้องการที่จะ
มาตั้งแต่กี่โมง
ก็มาพักใหญ่แล้วล่ะ
ให้
นะครับมาเดิน
การ
ผมเนี่ย
ทางมาจากไหนครับ
ก็เนี่ยมาจากบางซื่อนี่ไม่ไกล
นายกรัฐมนตรีในวันนี้ ผ่านตั้งแต่รอบแรก
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่
เดินมาด้วย
จากแดงมาเป็นส้มแล้ว
ครับ
เพราะผมเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยเขาบอก
มันไม่ใช่อายุนี้ที่หน่อยนะเนี่ย
ครับ
สีแดงเต็มที่เป็นเพื่อไทยเลย
84แล้ว
ครับ
ผ่านนายกมาไม่รู้กี่คน
ฮะ
เรื่องนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
บางสิ่งบางอย่าง
สภา
กฎหมายที่ยังใช้ไม่ถูกต้อง
ฮะ
สีมันจางจางแล้ว
ขอพูดย้อนกลับไปถึง
สีมันจางจากแดงเข้มกลายเป็นส้มแล้ว
สมัครสุนทรเวชได้ไหม
ครับผม
คือสมัครสุนทรเวชเนี่ย ผมมาฟังแล้วเศร้าสลดใจ เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ยังไม่ได้ได้งบประมาณผ่านเลย
ครับ
ถูก เขาให้ออกซะแล้ว
ครับ
มากล่าวหาเขาว่าอะไรอ่ะ ชิมไปบ่นไปปลดออกจากนายก
ครับ
แต่นายกบางคน หรือว่า
น่า
คนบางคนเนี่ย
จะเข้าสู่ในกระบวนการขั้นตอนของการโหวตนะครับเพราะว่า
สั่งฆ่าสั่งยิง ทำแล้วไม่ผิด
ทางด้านของ
ครับ
แต่สมัครผิดก็ออกจากนายก
ประธาน รัฐสภาเนี่ยมีการ
ครับผม
แล้วคุณจำได้ไหมว่า
เชิญ นะครับ สมาชิก
นายกรัฐมนตรีเนี่ย
สภาผู้แทนราษฎรนะครับสส
ยังไม่ได้งบประมาณเนี่ยต้องออกสักกี่คน
แล้วก็สมาชิกวุฒิสภานะครับสว
ครับผม
ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักการเมืองผมจบป
ที่อยู่บริเวณด้านนอกอาคารนะครับรัฐสภานะครับได้เข้า
.4 ไม่มีความรู้
ครับ
มานะครับยัง
แต่ผมก็เป็นสื่อเหมือนกับคุณนี่เหมือนกัน
ภายในห้องประชุม ของ
ผมสอบผ่านวิทยุ
อาคารรัฐสภา
โทรทัศน์
คาดว่านะครับน่าจะ
อ๋อ
พูดข่าว
วันนี้มา
เป็นการเตรียมความพร้อมในการลงมติโหวตนายก
มั่นใจไหมว่าคุณพิธา
ไม่ผ่าน
จากเดิมที่บอกว่า 17 นาฬิกาอันนี้
ผมว่าไม่ผ่านนะ
14 นาฬิกา
ไม่ผ่านใช่ไหม
ผมไม่ใช่หมอดู
16 นาฬิกา
ก็น่า
ครับ
ว่าจะขึ้น
มันอยู่ที่ใคร
จะไหวขึ้นหรือเปล่าดูว่าเผื่อเวลาไว้แล้ว
อ๋อ
อยู่ที่ใครจะไม่ผ่านอยู่ที่ใคร
เพราะว่าจริงๆ
อยู่ที่ใคร
ไม่ผ่านใช่ไหม
5 นาฬิกา
แล้วถ้าไม่ผ่านทำไงครับลุง
น่าจะเป็นการอภิปรายจบ
ไม่ผ่านก็เขาจะตกลงกันยังไงเห็นเขาว่าครั้งหนึ่ง
เร็วขึ้น
มี
ฮะ
นะครับเพราะว่า
ครั้งสอง มี
ฮะ
ผู้ที่
ครั้งสาม ดูที่มันยังไงกัน
อภิปรายน่าจะหมดแล้ว
โอ
นะครับเป็นการถกเถียงกัน
้
แต่เขาว่าครั้งนี้ผมว่าไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะใคร
วันนี้ก็ถกเถียงเรื่องอะไรบ้างอ่ะพี่
เรื่องหลักๆเรื่องเดียวเลยอ่ะ
ครับ นั่นน่ะสิ
เรื่อง
ก็คือที่
มาตราเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเดียวเลยแล้วก็มีเรื่องของคุณ
ครับ
อะไร
บ้างปะปาย
อะไร
นะครับ
เอออะไรก็นั่นแหละฮะ
นั่นแหละ
<laughs> พูดไม่ได้
พูดไม่ได้มันอยู่นี่แหละ
เออเออ
มีเรื่อง
เราก็ต้องนี่แหละให้กำลังใจอย่าง
นโยบายหาเสียงบ้าง
แต่ความจริงวันนี้
เต็มที่
ความไม่เห็นด้วยบ้าง
ฮะ
ผมอยากจะมาเจอ
ในการแก้ไขบางมาตรา
ศรีสุวรรณจังเลย
การแก้กฎหมาย
อ๋อ
เนี่ยอยากจะเจอศรีสุวรรณ
ให้กำลังใจศรีสวัสดิ์อีกคนหนึ่งเนาะ
โธ่เขาเยอะแยะเอาเลยนะ เอาเลย
ฮะ
ตั้งใจมาแล้ว
โอเคฮะลุง
มาเจอศรี
เอาขอบคุณมากครับลุง
ครับ
ก็รอดูกันต่อไป
ผมชื่อชะลอเหสลา
อ๋อลุงชะลอนะมาจากดุสิตนะครับ
บางซื่อดีเอง
ตอนนี้สถานการณ์เอง
เอออยู่บางซื่อนะครับ
หาที่ทางบางซื่อเนี่ย
ก็ เป็นใจแล้วเริ่มเป็นใจแล้ว
ครับผม ขอบคุณลุงมากครับผม
แดด
เดี๋ยวให้พูดมากไปนะ
แดดร่ม
จะออกนอกทาง
ลมตกไหมนะครับ ก็คาดว่า
นี่คือบรรยากาศที่หน้ารัฐสภาเวลานี้ครับ
บรรยากาศ
บรรยากาศนะ
ที่บริเวณถนน
เรามาดู
เกียรติกายเนี่ยน่า
กลุ่ม